yamaha จัดเต็มเอาใจชาวไทยที่มีใจรักในกีฬามอเตอร์สปอร์ต กับกิจกรรม THAI GP 2025 yamaha จัดโปรโมชั่นแจกรถจักรยานยนต์สำหรับผู้ซื้อบัตร Yamaha Stand ในกิจกรรม THAI GP 2025 เอาใจคอเร็ว คอแรงสำหรับชาวไทย ที่มีใจรักในกีฬามอเตอร์สปอร์ต โดยกติกาคุณผู้ชมสามารถซื้อบัตร Yamaha Stand ทุกที่นั่ง และคุณผู้ชมจะได้รับสิทธิ์ลุ้นเป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์ R15 Connected จำนวน 1 คัน มูลค่า 118,000 บาท พร้อมหมวกกันน็อกรุ่น Limited Edition ซึ่งมีมูลค่า 35,900 บาท หมวกกันน็อกรุ่น Limited Edition ที่จัดแถมให้กับรถ R15 Connected นั้นมาพร้อมลายเซ็นนักแข่งของ yamaha กติกาง่ายๆ เพียงแค่ลงทะเบียน วันที่ 1 กุมภาพันธ์ ถึง 1 มีนาคม 2568 นี้ และจะประกาศผลวันที่ 5 มีนาคม 2568 ในเวลา 10 นาฬิกา ผ่านทาง Facebook Yamaha Society Thailand ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนี้ มาร่วมชมและเชียร์การแข่งขัน THAI GP 2025 ปีนี้ไปด้วยกัน พร้อมลุ้นเป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์ Yamaha R15 Connected ซึ่งมีมูลค่าถึง 118,000 บาท พร้อมหมวกกันน็อกเฉพาะรุ่น Limited Edition มูลค่า 35,900 บาท พร้อมลายเซ็นสุดเท่ก่อนใคร สงวนสิทธิ์สำหรับผู้ที่ซื้อบัตรโซนที่นั่ง Yamaha Stand เท่านั้น แล้วพบกันที่ THAI GP 2025 จังหวัดบุรีรัมย์ในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ถึง 2 มีนาคม 2568 แล้วพบกันค่ะ